หลวงปู่สด
แกให้รู้เลยขันน้ำมนต์
แกพูดเลยว่าให้ตัวเดียวในขันน้ำมนต์คือ 10
ประสิทธิเต อีกลาภทุกสิ่งสัตว์จงหลั่งล้นดังหนึ่ง
พระอธิการสุทัศน์ สุทัศโนนะครับ นิมนต์ด้านนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้จะเข้าสู่พิธีการพรมน้ำมนต์นะครับ นิมนต์พระอธิการสุทัศน์นะครับ เจ้าอาวาสวัดไทรน้อยนะครับ เชิญด้านนี้ แล้วก็พระสงฆ์ทุกรูป
เมืองเหนือและเก่าลาน เขามาเมืองน้องสู่กันเงิน เขามาเมืองน้องสู่กันเงินทองน้องมาเวลาเขาก็เออท่านเจ้าพญาอินทาธิรา
นัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง อายุวัฑฒนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ทุติ
มังคะละมุตตะมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัจจะสังคโห อนาคุลาจะกัมมันตา เอตัม วัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินาสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธานัง ลาภัง โสตถิง ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายุง จะ ชีวสิทธิ ภวันตุ เต
ธัมมัญจะ สังฆัญจะ อาทะเรนะ นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยาม
ให้ตัวเดียวที่ 19
หลวงปู่สด
แกให้รู้เลยขันน้ำมนต์
แกพูดเลยว่าให้ตัวเดียวในขันน้ำมนต์คือ 19
เอา
เด้อ โอ้ย น้ำมนต์แตกเบิดแล้วล่ะ สามตัว ไปเบิ่งเอาในคลิปเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งเอาในคลิปเด้อครับเด้อ
ท่านใดอยากให้หลวงปู่พรมน้ำมนต์นะครับ ก็ค่อยๆ ทยอยกันเข้ามานะครับ ไม่ต้องเบียดกัน ค่อยๆ เดิน
นิ่งไว้ นิ่งไว้
โส สันตา วิมาจารัง สันตราติโย โสติมโนสาโภตัง ยันติยาสากาเย กัมมัสยัง สังฆาเวติ อาภวัง สันตา ภุมาจตาตัง วิชนาจตาตัง สมตจนาจตาตัง ตันติกีณ
Saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi
micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sirasā
โอ้ เสียงดังแฮง นิ่งไว้ นิ่งไว้